สวัสดีค่ะ ครูพี่ออยพอดแคสต์ค่ะ Oil Ajirapa นักจิตวิทยาวัยรุ่นค่ะ วันนี้ค่ะก็จะมาแชร์เทคนิคค่ะ ฟังอย่างไรให้เข้าถึงใจลูกวัยรุ่นค่ะ การฟังเป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะ ที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกวัยรุ่นเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ยังจะทำให้เราเข้าใจปัญหา แล้วก็แก้ปัญหาของลูกวัยรุ่นได้อย่างตรงจุดด้วยค่ะ วันนี้ออยเลยเอาเทคนิคมาฝากกันค่ะ เทคนิคแรกก็คือการตั้งใจฟังเรื่องที่ลูกเล่าอย่างจริงจังค่ะ ในบางครั้งเนี่ยลูกเดินเข้ามามีเรื่องจะเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณแม่เองเนี่ยก็กำลังนั่งทำงานอยู่กำลังใช้โน้ตบุ๊กอยู่ หรือว่าอาจจะกำลังดูทีวีอยู่ สิ่งที่อยากจะให้ทำอะค่ะ ก็คือว่าลองละจากงานที่ทำละจากที่ทีวีที่กำลังดูอยู่อะค่ะ แล้วก็มาโฟกัสที่ลูกค่ะ แสดงให้ลูกเห็นว่าเราอะใส่ใจในเรื่องที่ลูกเล่าอะค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้ลูกเองอะก็รับรู้ได้ว่าอ๋อแม่ใส่ใจนะ แล้วก็สนใจในสิ่งที่เขาเล่า เวลาเขามีเรื่องอะไร เขาก็อยากจะกลับมาเล่าให้เราฟังอีกค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามอะนะคะ ถ้าเกิดว่าโอเคเราทำงานไปด้วย แล้วก็ฟังไปด้วยอะค่ะ บางทีลูกก็อาจจะรับรู้ว่าอ๋อแม่ไม่ได้สนใจเราขนาดนั้น ถ้าอย่างนั้นนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเล่าให้คนอื่นฟังก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่อยากให้ลองใช้เทคนิคดูนะคะ ตั้งใจฟังละจากงานที่ทำอยู่ค่ะ ต่อมาเทคนิคที่2นะคะ ก็คืออย่าเพิ่งรีบขัดค่ะ ให้ลูกเนี่ยเล่าให้จบก่อน ให้ลูกเล่าในสิ่งที่เขาต้องการจะ เล่าให้เราฟังอะค่ะ ให้จบก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไปขัดเขาระหว่างทางอะค่ะ คือบางทีเขาเองก็จะรู้สึกว่าอ้าวยังเล่าไม่ทันจบเลย หรือว่าบางทีก็จะทำให้เขารู้สึกอึดอัดค่ะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาก็เลือกที่จะไม่เล่าให้เราฟังอีกค่ะ เพราะฉะนั้นเล่าแล้วก็รับฟังเขาให้จบในเรื่องที่เขาต้องการจะเล่าก่อนค่ะ แล้วก็เทคนิคที่3นะคะ เทคนิคสุดท้ายค่ะ ก็คือการสังเกตภาษากาย สีหน้า แล้วก็ท่าทางค่ะ นอกจากการฟังที่เราได้ยินจากเสียงอะค่ะ สารอีกอันนึงที่ออยอยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตก็คือสีหน้าแล้วก็ท่าทางค่ะ คือบางครั้งเนี่ยลูกอาจจะไม่ได้เล่าทุกสิ่งที่อยู่ในใจ แต่ว่าถ้าเราสังเกตอะค่ะ เราอาจจะเห็นได้ เราอาจจะเห็นถึงสัญญาณบางอย่าง หรือว่าสิ่งที่เขาพยายาม หรือสัญญาณบางอย่างค่ะที่อาจจะยังอยู่ในใจเขา ความแบบอึดอัดอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราสังเกต แล้วเราสามารถชวนเขาคุยต่อเพื่อให้เขากล้าพูดหรือกล้าเล่าประเด็นนั้นออกมา เราก็อาจจะช่วยบรรเทาเบาบางสิ่งที่อยู่ในใจเขาลงไปได้ค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็น 3 เทคนิควิธีนะคะ ที่ออยเอามาฝากกัน ฟังอย่างไรให้เข้าถึงใจลูกวัยรุ่นค่ะ แรกก็คือการตั้งใจฟังค่ะ อยากให้วางงานทุกอย่างที่ทำอยู่แล้วมาโฟกัสที่ลูกค่ะ ต่อมาเทคนิคที่2นะคะ ก็คือไม่ต้องรีบให้คำแนะนำ ไม่ต้องรีบตัดสินค่ะ รอให้ลูกของเราเนี่ยเล่าจบก่อน แล้วก็เทคนิคสุดท้ายเทคนิคที่3นะคะ ก็คือการสังเกตภาษากายสีหน้าท่าทางค่ะ บางทีเราอาจจะเห็นถึงสัญญาณบางอย่าง หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในใจเขา แล้วก็จะได้เข้าใจเขามากเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพบกับ Kru P'Oil Podcast ได้ใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ